สวัสดีค่ะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ พามานวดผ่อนคลายเด้อจ้าเด้อ ผ่อนคลายกับยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่นะคะ สุภาพรนวดแผนไทยเด้อจ้าเด้อนะคะ ก็บ่มีอันใดมากมายดอกค่ะพี่น้องคะ การนวดนะคะ ก็กดนะคะ เริ่มจากกดคลายเด้อจ้าเด้อ ส่วนขาเนาะค่ะเนาะ หลักๆ แล้วก็นอนหงายก่อนเด้อจ้าเด้อนะคะ นอนหงายแล้วก็คลายข้างขานะคะ น่อง ขาน้อยนะคะ ขาเล็ก แล้วก็ขาใหญ่เด้อค่ะเด้อนะคะ ต้นขา เฮาสิกดคลาย กดให้มันคลายโตก่อนเนาะค่ะเนาะ กดขึ้น กดลง กดไปกดมาอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนสิได้ขึ้นนวดนะคะเนาะ มันกะบ่แม่นธรรมดาพี่น้องเอ้ยนะคะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กับยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ใน EP นี้เด้อค่ะเด้อนะคะ ให้เบิ่งเป็นบางส่วนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ถ้าผู้ใดเมื่อยล้านะคะ อยากผ่อนคลายก็กดนำเอาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ให้กับพี่กับน้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้กับยายหลานจอมจุ้น ตั้งแต่เริ่มแรกจน ณ ปัจจุบันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีนะคะเนาะ เฮ็ดสิ่งใด หวังสิ่งใดก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อค่ะเด้อ เงินไหลกองทองไหลเข้าสู่คนสู่บ้านทุกกระเป๋า เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันเด้อค่ะเด้อนะคะ นวดผ่อนคลายก็บ่มีอันใดที่มันง่ายดอกพี่น้องเด้อ ก็บ่มีอันใดที่มันยากเนาะ ก็อยู่กับคนเฮาอีกล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บางคนก็บอกว่า โอ้ย นวดง่ายๆ หนึ่ง บ่แม่นเด้อจ้าเด้อนะคะ สั่วสิแล้วเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็เหี่ยแตกเหี่ยสะพู้นเด้พี่น้องเอ้ยนะคะ กดไปกดไปบ่ถูกเส้นเพิ่น เพิ่นก็ประมาณว่า โอ๊ย ฉันไม่มาอีกแล้ว ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดให้เพิ่นเจ็บ เพิ่นก็บ่มาอีกคือเก่าพี่น้อง ทางที่ดีเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ตั้งใจนะพี่น้อง ตั้งใจทำในสิ่งที่เฮาเป็น ตั้งใจทำ เฮ็ดให้แขกพึงพอใจ เฮ็ดให้แขกหลงรสในด้านฝีมือ เฮ็ดให้แขกหลงรสในสภาพแวดล้อม เฮ็ดให้แขกนวดแล้วนะคะ ติดใจนะคะ ในรสฝีมือเฮา ก็อยู่ที่ตัวเฮาแต่ละคนล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งกันไปเนาะจ้าเนาะ พี่น้องจ๋า ค่อยๆ กดไปละจ้าพี่น้องค่ะ กดหลังเนาะค่ะเนาะ ด้านหน้า ด้านหลัง กดนำไหล่ กดนำคอนะพี่น้อง กดนำทุกสัดส่วนที่สมควรนวดนะคะพี่น้องค่ะ กดไปเรื่อยๆ นะคะ ค่อยๆ ไง่ ค่อยๆ กดอยู่หั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีอิหยังสิได้มาด้วยง่ายดายเนาะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ด้วยความอดทนนะคะพี่น้องค่ะ อดกลั้นในการฝีมือคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ซุคนนะคะ บ่ว่าสิเฮ็ดงานหยัง บ่ว่าสิเฮ็ดงานใด ก็ต้องมีความอดทนอดกลั้นคือกันหมดเนาะค่ะเนาะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง กดทางซ้ายแล้วก็กดทางขวานะคะเนาะ เฮาก็ส่องให้เห็นใกล้ๆ บ่ได้ปานใดเนาะพี่น้องค่ะ ก็เบิ่งช่วงระยะส่ำนี้เอาเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งเป็นช่วงๆ เด้อพี่น้องเด้อนะคะ บ่ได้ให้เบิ่ง เต็มพอปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็เอากึ่งๆ กลางๆ ไปนะคะพี่น้องคะ ได้ช่วงขาหน่อยหนึ่ง ได้ช่วงหลังหน่อยหนึ่ง ได้ช่วงคอหน่อยหนึ่งจั่งซี้ก็โอเคแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อนะคะ ถ้าผู้ใดนะคะอยากเฮ็ดนำกดนำก็ได้เด้อค่ะเด้อนะคะ ค่อยๆ กด ค่อยๆ ไงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่สามารถเฮ็ดแฮงได้ ก็ด้วยแขกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ผู้ใหญ่ปานใดเนาะ เพิ่นก็มีอายุหลายแล้ว เราก็ควรนวดประมาณพอเล็กๆ น้อยๆ นะคะพี่น้องค่ะ บ่ได้นวดหนักเกินไปเนาะค่ะเนาะ นวดผ่อนคลาย นวดแบบสบายๆ นะคะพี่น้องค่ะ ถึงแม้ว่าเราสิลงศอกก็จริงเนาะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเราก็ลงแบบเบาๆ นะคะ นิ่มนวลนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันก็จะบ่ทำให้ลูกค้านะคะเจ็บช้ำนะคะพี่น้องค่ะ เอาจ้าพี่น้องคะ บัดนี้ก็ใกล้แล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะเนาะค่ะ ก็เอาช่วงหลังเด้อค่ะเด้อ ก็ให้ลูกค้าลุกขึ้นมานั่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นั่งแล้วก็กดนะคะ ยืดเส้นด้านหลังก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ต่อจากนั้นก็กดไล่ไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้องค่ะ ค่อยๆ กดนะคะเนาะ กดเอาศอกลงก็ได้นะคะ แต่ว่าก็เอามือส่วนอื่นลงมันก็บ่คือเนาะพี่น้องค่ะ มันก็ลงบ่ถึงเส้นเพิ่นเนาะ แต่เราก็บ่ได้เฮ็ดแฮงเกินไปเนาะพี่น้องค่ะ เอาพอมีแฮงนะคะ ลงแฮงเราก็บ่ได้มีแฮงคักปานนั้นเนาะพี่น้องจ้า กดซ้ายกดขวาพี่น้องค่ะ กดขวาแล้วก็กดซ้ายอยู่ พอปานนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ให้มันถึงเส้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไล่เส้นคอเนาะค่ะเนาะ ไล่เส้นคอทั้งสองฝั่ง ข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็ไปกดนะคะ ตรงฐานกะโหลกนะคะพี่น้องค่ะ เขาเรียกว่าตรงเลียบตีนผมนะพี่น้องค่ะ กดไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องกดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลงมาที่ไหล่ลงมาที่แขนพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักชอบนะคะ คลิปนี้ก็ ขอ ฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กับยายหลาน จอมจุ้นแฟมิลี่แหน่เด้อค่ะเด้อนะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากๆเด้อจ้าเด้อนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องสุผู้สุคน มีแต่ความสุข ความเจริญเด้อค่ะเด้อความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้
ยกบ่ได้ได้บ่ บ่อาจารย์
อย่าสู่มีนะคะเนาะ
บ่ได้เฮ็ดอันนั้นปานนั้น
คิดสิ่งใดขอให้ทุกคนทุกท่าน
แค่นี้แค่
สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
เขาอันนี้ที่แม่เฮ็ดอิหยังลงซื่อๆบ่ได้อันนั้นขนาดนั้น
เฮงๆรวยๆปังๆกันเด้อจ้า
บ่ได้เป็นอันนั้นขนาดนั้น มีแต่ขันลั่นที่หันไปสิเป็น ต้องลั่น
สุดท้ายเนาะคะเนาะ ยายหลานก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะกดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะกดคลายเด้อจ้าเด้อนะคะ ช่วงที่จะ จบสเต็ปแล้วค่ะพี่น้องคะ ไหลนะคะ ตามไหล่ตามหลังไหลกดซ้ายกดขวากดไปกดมานะคะ พี่น้องคะ กดให้ถึงเส้นนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะคะ บ๊ายบาย เฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยจ้า
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ